มาดูแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบเก้า ครับ ข้อที่สามนะครับ เขาให้เขียนอะไรครับ โจทย์อ่านโจทย์ดูก่อน เขียนร้อยละ เขียนในรูปร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับ เขาให้ข้อมูลมาเป็นเศษส่วนนั่นเองครับ ให้เอามาเขียนเป็นร้อยละแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับ ฉะนั้นส่วนทุกตัวเป็นร้อยอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นง่ายเลยครับ การเขียนเป็นร้อยละก็คือใช้ตัวเลขข้างบนนั่นเองนะครับ เพราะว่าร้อยละมันหมายถึงร้อยหนึ่งมีเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นเศษส่วนข้อที่หนึ่ง ยี่สิบนะครับ เศษยี่สิบส่วนร้อยก็คือ ยี่สิบจากร้อยหรือว่าร้อยหนึ่งมียี่สิบนั่นเองครับ ฉะนั้นร้อยละยี่สิบครับ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สองนะครับ เศษแปดสิบส่วนร้อยก็คือร้อยละแปดสิบครับ หรือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นข้อที่สามก็คือมันส่วนร้อยนะครับ ฉะนั้นมันก็คือ หกสิบสี่ นะครับ ข้อที่สี่มันส่วนร้อยนะครับ เป็น สี่สิบแปด ก็เป็น สี่สิบแปด เปอร์เซ็นต์ หรือว่าร้อยละ สี่สิบแปด อันเดียวกันหมดเลยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราเห็นตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย แสดงว่าข้างบนคือตัวเศษเป็นอะไรได้ตัวนั้นเลยครับ ร้อยละ สามสิบห้า ครับ หรือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เจ็ดสิบสอง ครับ หรือ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เจ็ด ครับ หรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สิบแปด ครับ หรือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันเดียวกันนะครับ ร้อยละ สาม ครับ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ เก้าสิบเก้า ครับ หรือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ข้อที่สามของเราเสร็จแล้วนะครับ สังเกตว่าอะไรครับ ตัวส่วนถ้ามันเป็น หนึ่งร้อย ก็คือเขียนข้างบนเลยครับ เป็นร้อยละเท่านั้นครับ นะ จะต้องส่วนเท่ากับ หนึ่งร้อย นะ มาดูข้อที่สี่ครับ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ตะกี้ตัวส่วนเท่าไหร่ ร้อยละก็จะเท่ากับเท่านั้น ฉะนั้นข้อที่หนึ่ง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คืออะไรเอ่ย สี่สิบสอง ส่วนร้อย ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ แปด ส่วนหนึ่งร้อยครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยครับ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ หก ส่วนหนึ่งร้อยครับ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดสิบเก้า ส่วนร้อย มันคือตัวเลขตัวนั้นนะครับ ส่วนด้วยร้อยนั่นเองครับ แม้แต่คำว่าร้อยละ ร้อยละเป็นภาษาไทยเท่านั้นเองครับ เปอร์เซ็นต์เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เขียนเลยนะ สองส่วนร้อย ยี่สิบเอ็ดส่วนร้อย อันนี้คือการนำมาเขียนเป็นเศษส่วนนะครับ เก้าสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ครับ ข้อที่สี่เราก็เสร็จแล้วนะครับ จบแล้วด้วยนะครับในหน้าที่ สิบเก้า ครับ